สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะคะ อย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ เมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ดูหนัง ฟังเพลง เล่นกีฬา อ่านหนังสือ ทำงาน ทำงานอดิเรก แล้วผลที่ได้รับมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ ไม่ชอบอะ มันไม่ได้ตั้งใจอะ งั้นๆน่ะ ห่วยแตก น่าเบื่อนะคะ ไม่น่าสนใจ เราจะพูดอย่างไรในภาษาฝรั่งเศส มีสำนวนอะไรบ้าง เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นสรุปสำนวนที่เราจะบอก ซึ่งเนื้อหาเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ก็รู้ไว้ไม่เสียหายอะไรนะคะ น้องๆนะคะ ถามพี่ตีว่าพี่ตียังไปโรงเรียนอยู่หรอคะ ก็ไปอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ตีก็เรียนภาษาฝรั่งเศสในระดับ B หนึ่ง นะคะ ก็จะมีความซับซ้อนในเรื่องของภาษาฝรั่งเศสมากขึ้นค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะว่ามีสำนวนอะไรบ้างที่เราจะบอกถึงสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดังใจอะไม่ชอบนะคะ เรามาดูรูปประโยคหรือตัวอย่างบทสนทนา เวลาเขาไปเจอสิ่งเหล่านี้แล้วเขาไม่ชอบเนี่ยเขาจะบอกยังไงนะคะ ซึ่งชื่อเรื่องก็บอกว่า c'est nul มันแย่มาก มันห่วยแตกนะคะ À propos d'un film ก็แปลว่าเกี่ยวกับหนังหรือเกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะ ซึ่งคำว่า propos ก็แปลว่าเกี่ยวกับ สองคนเขาคุยกันนะคะ ก็คือ Kévin กับ Audrey เรามาดูบทสนทนากันเลยนะคะ อ่ะ ขึ้นมาค่ะ Alors, qu'est-ce que tu as pensé de ce film? Audrey, j'ai trouvé ça sans aucun intérêt. Kévin, ce n'était pas génial, c'est vrai, mais je n'ai pas détesté. Audrey, l'histoire est banale. Le style n'est pas original. Kévin, bref, ça ne t'a pas plu. Audrey, non, je n'ai pas vraiment pas aimé. เรามาดูทีละประโยคกันนะคะ C'est nul ก็คือนะคะ มันห่วย มันแย่ À propos d'un film ก็เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับ ภาพยนตร์เกี่ยวกับหนังนะคะ ประโยคแรกเนี่ย Kévin ก็บอกว่า Alors qu'est-ce que tu as pensé de ce film? เธอคิดยังไงเกี่ยวกับ หนังเรื่องนี้ โอเทรเขาก็บอกว่า J'ai trouvé ça sans aucun intérêt คำว่า j'ai trouvé ก็คือเหมือนว่าฉัน มีความคิดเห็นว่าฉันคิดว่านะคะเป็นสำนวนนะคะ ฉันคิดว่าหนังเรื่องนี้มันไม่น่าสนใจ ซึ่งประโยคนี้นะคะประโยค j'ai trouvé ça sans aucun intérêt ก็เหมือนกับประโยคที่ว่า ça ne m'intéresse pas ก็คือมันไม่น่าสนใจไม่น่าสนใจเลยนะคะ Kévin เขาก็บอกว่า ce n'était pas génial, c'est vrai, mais je n'ai pas détesté ซึ่ง ce n'était pas ก็คือเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนะคะเป็นอดีตหนังเรื่องนี้มันไม่เลิศอะนะคะก็คือแบบมันไม่เยี่ยมมันไม่ยอดเยี่ยมมันไม่เลิศนะคะไม่ปัวไม่ปังประมาณนี้นะคะ C'est vrai จริงๆอะนะคะ mais je n'ai pas détesté แต่ว่าฉันก็ไม่ได้เกลียดไม่ได้รังเกียจหนังเรื่องนี้เลยนะคะ Autre l'histoire est banale เรื่องราวนะคะมัน ธรรมดาธรรมดานะคะมันก็งั้นๆ banal ก็แปลว่า ธรรมดาธรรมดานะคะงั้นๆแหละ Le style n'est pas original คำว่า original นะคะก็คือแบบ มีความเป็นต้นฉบับมีความเป็นเอกลักษณ์นะคะเป็นมีความเป็นเฉพาะตัวดังนั้นเขาก็บอกว่าหนังเรื่องเนี้ยมัน ไม่มีอะไรที่แบบโดดเด่นเลยนะคะ Kévin เขาก็บอกว่า bref bref ก็คือเหมือนกับคำว่า alors donc นะคะคือเหมือนกับว่า แล้ว ça ne t'a pas plu ประโยคนี้ก็เหมือนกับว่า ฉันไม่ชอบอะหนังเรื่องเนี้ยนะคะ Audrey เขาก็บอกว่า non je n'ai vraiment pas aimé non je n'ai vraiment pas aimé ไม่อะนะคะฉันฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบจริงๆอันนี้ก็เป็นบทสนทนานะคะที่เวลาพูดเรื่องราวที่จะบอกบรรยายนะคะว่ารู้สึกยังไงชอบไม่ชอบยังไง เราลองมาดูนะคะว่าในแต่ละสำนวนเนี่ยมันมีสำนวนอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ อันแรกนะคะก็คือ c'est ennuyeux ก็แปลว่ามันน่าเบื่อ Ce n'est pas intéressant Ce n'est pas intéressant ก็คือมันไม่น่าสนใจ C'est sans intérêt. C'est sans intérêt ก็คือไม่น่าสนใจ Ça n'a aucun intérêt. Ça n'a aucun intérêt ก็แปลว่ามันไม่น่าสนใจ C'est banal ก็คืองั้นๆอะธรรมดานะคะซ้ำซากจำเจอะ Ce n'est pas original. Ce n'est pas original. Ce n'est pas original แปลว่าไม่มีอะไรพิเศษ C'est moche. C'est moche มันน่าเกลียดนะคะ คือแบบดูไม่ดีค่ะ Ce n'est pas beau. Ce n'est pas beau. มันไม่สวย C'est laid. C'est laid ก็คือมันน่าเกลียด C'est affreux. C'est affreux มันแย่มาก C'est nul. C'est nul ก็คือมันห่วยนะคะ Ce n'est pas réussi. Ce n'est pas réussi ก็คือมันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เราจะพูดแบบนี้ก็ได้นะคะ C'est complètement raté. C'est complètement raté ก็คือมันล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง C'est un échec total. มันเป็นความล้มเหลวทั้งหมด ซึ่งสามประโยคนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเวลาเราทำอะไรแล้ว แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างสมมติเราไปเรียนขับรถอย่างเงี้ย แล้วเราขับไม่ได้อะนะคะ สามประโยคเนี่ยสามารถที่จะใช้บอกผลถึงสิ่งที่เราทำลงไปก็คือมันล้มเหลวมันไม่สำเร็จนะคะ C'est mal organisé. C'est mal organisé ก็คือมีการจัดระเบียบที่ไม่ดีนะคะ มีการวางระบบระเบียบอะไรเงี้ยไม่ดี หรือเราจะบอกว่า mal fait mal fait หรือ mal placé สามประโยคนี้จะใช้ในเรื่องราวเดียวกันได้นะคะ Ça ne me plaît pas. ฉันไม่ชอบมันนะคะ ฉันไม่ชอบ Ça ne m'a pas plu ก็คือฉันไม่ชอบมัน Je n'ai vraiment pas aimé. Je n'ai vraiment pas aimé. หรือเราจะบอกว่า Je n'ai pas aimé du tout นะคะสี่ประโยคเนี่ยจะตอบคล้ายๆกันนะคะ J'ai détesté. J'ai détesté. ฉันเกลียดค่ะ ประโยคนี้นะคะ J'ai trouvé ça. J'ai trouvé ça ก็คือฉันคิดว่าฉันมีความเห็นว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะ ประโยคนี้นะคะ C'est absurde แปลว่ามันไร้สาระนะคะ มันไร้สาระค่ะ C'est n'importe quoi.
C'est n'importe quoi คำว่า c'est n'importe quoi คือเหมือนกับว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะคะ ยังไงก็ได้อะแล้วแต่ C'est sans logique C'est sans logique ถ้าแปลตรงตัวก็คือมันไม่มีตรรกะ คล้ายๆว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรนะคะ ประโยคนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ แบบไร้สาระไร้เหตุผลนะคะ sans intelligence sans intelligence สี่ประโยคเนี่ยจะมีความหมายคล้ายๆกันนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างคำถามนะคะ แล้วก็คำตอบ ยกตัวอย่างเช่น เขาจะถามว่า Est-ce que le spectacle t'a plu? Est-ce que le spectacle t'a plu? ชอบไหมนะคะ เธอชอบการแสดงนี้ไหมนะคะ เราก็จะตอบได้นะคะว่า Non, le spectacle ne m'a pas plu. Non, le spectacle ne m'a pas plu. การแสดงอันเนี้ยฉันไม่ค่อยชอบอะหรือเราจะตอบว่า ça ne me plaît pas ค่ะ ต่อไปนะคะ Est-ce que c'était bien fait? ก็คือสิ่งที่ทำมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง Non, ce n'est pas bien fait. Non, ce n'est pas bien fait. หรือเราจะบอกว่า Non, c'était mal fait. Non, c'était mal fait. C'était beau? C'était beau? ก็คือว่าเป็นยังไงบ้างอะสวยงามดีไหมนะคะ Non, ce n'était pas beau. มันไม่สวยเลยนะคะ หรือเราจะบอกอีกแบบหนึ่งก็ได้ว่า c'était laid. C'était laid. น่าเกลียดมันน่าเกลียด หรือ c'était moche ก็ได้นะคะ ตัวอย่างคำถามต่อไปนะคะเขาก็ถาม สมมติว่าเราไปขับรถมาไปเรียนขับรถมานะคะ แล้วเขาก็ถามว่า c'était réussi? C'était réussi? เป็นยังไงบ้างสำเร็จไหมขับได้ไหมประมาณนี้นะคะ ถ้าเราตอบว่าไม่ได้นะคะ มันล้มเหลวนะคะ เราก็ตอบว่า Non, ce n'était pas réussi. Non, ce n'était pas réussi. หรือเราจะบอกอีกแบบหนึ่งก็ได้ว่า c'était un échec. C'était un échec ก็คือมันล้มเหลวนะคะไม่ได้อะไม่ประสบความสำเร็จค่ะ อีกคำถามหนึ่ง c'était original พิเศษไหมนะคะ ซึ่ง original ก็คือแปลว่าต้นฉบับนะคะ คือแบบมีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ ถ้าเราบอกว่าไม่อะนะคะ ก็ no ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยอะนะคะ ไม่มีอะไรแบบปังอะนะคะ หรือเราจะบอกว่า c'était banal. C'était banal. มีอีกคำถามหนึ่งนะคะคำถามนี้นะคะ ถ้าใครตอบได้ คอมเมนต์บอกพี่ตีได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ เป็นการบ้าน Est-ce que je te plais? Est-ce que je te plais? อ่าบอกคำความหมายก็ได้นะคะ ความหมายก็คือว่า คุณชอบฉันไหมนะคะ <laughs> เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างรูปประโยค ตัวอย่างคำถาม ซึ่งพี่ตี๋ก็รวบรวมนะคะ สรุปสำนวนที่เราจะบอกนะคะว่าเรารู้สึกแบบงั้นๆ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ซ้ำซากจำเจธรรมดานะคะ ไม่ปัวไม่ทั่วอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยพี่ตี๋ก็ได้มาจากโรงเรียนนะคะที่พี่ตี๋เรียนอยู่ตอนนี้ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับมาดามตีวิซ่าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt à la prochaine สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาช่องมาดามตีวิซ่าก็จะมีคลิปเกี่ยวกับการทบทวนภาษาฝรั่งเศสค่ะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ จากมาดามตีวิซ่าค่ะ มาดามตีวิซ่าเมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใสมาให้กับคุณนะคะ มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานค่ะ มีเพื่อนบอกเพื่อน หรือถ้าไม่มีใครไม่รู้จะบอกใคร บอกคนรู้ใจก็ได้นะคะ ว่าอย่าลืมมาชมคลิปของมาดามตีวิซ่าค่ะ